เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Gas Station Simulator นะ เราจะมาเป็นเด็กปั๊มกัน ก่อนอื่นเลยไม่ได้มาเข้าเล่นนานนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็ไม่รู้ ก่อนอื่นภารกิจ หาวิธีเข้าปั๊มอ่ะแงะ แงะไม้ แงะ แงะให้หมด แงะกองไว้ตรงนี้ก่อนหน้าร้านนะ โอ้โห โอ้โห ร้านเน่ามาก อ่ะฮะ ทีนี้บอกให้ตามสายไฟแรงสูง อือฮึ แป๊บหนึ่งแงะไม้ก่อน โอเค สายไฟในสายนี้แหละ สายไฟต่ำไปหรือเปล่า โดดที โดนไฟช็อต ไหนเอ่ย โอ้ เตียงปั่นไฟนี่เอง ไปแล้วเปิดไฟนะ ปั๊มเราก็จะได้สว่างสว่างนิดนึง รับโทรศัพท์ โอเค ใครโทรมานะ ไหนไหนไหนใครโทรมา
Congratulations on your purchase and investment, little nephew. It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
โอเค ต่อไปนะ อ่านอีเมล บนคอมพิวเตอร์ ชึบ จดหมาย เอ๊ะ ไม่มีอะไรมาก ไปที่รถตัก รถตักเรา ตรงนู้น ย่า รถตัก เบิร์น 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 ขับไปเลยนะ อ่ะ อ้าว น้ำมันหมด ปะโท ไปเติมน้ำมันให้เลยนะ แล้ว หาวิธีเติมน้ำมัน ตรงนู้นนะ คืออะไร ถังน้ำมันนี่เอง นะฮะ แกลลอนน้ำมัน เราต้องไปเติม แกลลอนน่าจะแกลลอนเปล่าแหละ นี่ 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 ปึ๊บ อ่าฮะ เติมน้ำมันใส่แกลลอน แล้วก็เอามาเติมรถตัก ปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ อู้ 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 ท่อแดง ท่อแดง ตักดินตรงนี้ นะฮะ แล้วก็เอาไปทิ้งตรงนู้นใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ซิ่งไปเลยนะโอ้โหท่อแดงแล้ว ปึ๊บแล้วก็ทิ้ง น่าจะมีประมาณนี้งานเสร็จ เปลี่ยนราคา น้ำมันเป็น 2.49 เหรียญนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทำไมต้องให้เปลี่ยนราคา การจราจรฟีเจอร์ใหม่นะมีผลโดยตรงต่อจำนวนลูกค้าที่อยู่รอบๆโอเค อ๋อฮะ ปึ๊บ นี่คุณสามารถเปลี่ยนราคาน้ำมันและตรวจสอบรายละเอียดได้ นะฮะโอเค ราคาน้ำมันเหรอ น้ำมันที่แพงกว่าจะทำให้ ปัจจัยต่ำลง ความนิยมโอ้โหทางลบเลย โอเค เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเป็น 4 จุด 2.49 ปึ๊บนี่ตั้งราคา ยืนยัน ไหนมีบวกเพิ่มไหมนี่ไงบวก3ได้หรือเปล่าถ้าเป็นราคาเดิมแล้วมันจะบวกเท่าไหร่นะ บวก1โอเค ตั้งเป็น 2.49 ปึ๊บ ก็จะเป็นบวก3โอเคออก จดหมายอะไร เยอะแยะในคอมพิวเตอร์ น่ามีอะไรมั้ง ทีนี้เปิดปั๊มน้ำมันนะ สำหรับลูกค้า ดูสีลูกค้ารายแรกของเรานะ จะเป็นใคร เปิดปั๊มน้ำมันแล้ว โอเค คุณสามารถเปิดปิดปั๊มน้ำมันได้ตลอดเวลานะฮะ จัดหาน้ำมันของคุณโดย ใช้ PC นะ อย่าบอกนะ นั่นไงปั๊มไม่มีน้ำมันและเปิดปั๊มทำไมครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนสั่งน้ำมันก่อนเอามาสัก100 ลิตร เงินเหลือ 255 เหรียญนะ แล้วร้านมันรกมาก ทำความสะอาดยังไงก่อน ไม่เหลือน้ำมัน ตอนนี้ภารกิจทดสอบทักษะของคุณคืออะไร เดี๋ยวไปดูแป๊บ วิ่งไปเลย ตู้เกม โอเค ไปแล้ว ขับรถบังคับ เลี้ยวขวา เอาสิ เลี้ยว ชน พอก่อนดีกว่า รถน้ำมันมาแล้ว รถน้ำมันมาแล้ว แล้วก็ โอ้โห ลูกค้ามาแล้วด้วย ลูกค้ารอแป๊บนะ น้ำมันกำลังมาถึง นั่นไงลูกค้ามา น้ำมันไม่มีฮะ รอแป๊บหนึ่งนะ รถส่งน้ำมันกำลังมาถึง อือฮึ เอ๊ะ รีบต่อสายเร็วเข้านะ จะได้เปิดเอาน้ำมันเข้าแทงค์นี่ เอ๊ะ น้ำมันเข้ามาแล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้เติมน้ำมันให้รถลูกค้าได้ละ อ่ะฮะ ปึ๊บ เร่งสปีดไปเลย ชึบ
Great.
ได้มา 35 เหรียญ แล้วก็ได้ทิปมาอีก 3 เหรียญ ซื้อถุงขยะ เราน่าจะทำความสะอาดร้านได้แล้วนะ ดูสิ โอ้โห ร้านหรืออะไร ทำไมมันรกรุงรังแบบนี้ เครื่องมือ ถุงขยะ เรียบร้อย ถุงขยะ อ่ะฮะ เก็บ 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 ขยะเยอะมาก ชึบ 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 โอ้ ลูกค้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนเติมน้ำมันแป๊บนะ ปึ๊บ
I was worried I'd go over budget.
ได้ติปมาอีก 3 เหรียญ เอ๊ะ เก็บขยะ ปึ๊บ ปึ๊บ ทำความสะอาดร้านนิดนึง ไม่ไหวเลยนะ เน่ามากร้าน โอเค แผ่นไม้ตรงนี้ แงะออกมาให้หมด มาปิดหน้าต่างทำไม แงะออกมาเสร็จที่เรียบร้อย แงะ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  แงะให้หมด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ค้ามาอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หน้าต่างตรงนี้ไม่ถูกปิด อันนี้ห้องน้ำ อ่าฮะ ปึ๊บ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  ตรงนี้ ตรงนี้ แงะออกให้หมด เดี๋ยวก่อนนะ เติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อน ปึ๊บ
Have a nice day.
โอเค ได้ติปมาอีก2เหรียญ ตอนนี้ก็ โยน ขยะลงถัง ปึ๊บ ล้อรถ ทิ้งไป แล้วก็ถัง โอ้โห ถัง ใครเอามาไว้ในร้านนี่ เข้าอยู่ ปึ๊บ ขยะ มีเครื่องบินด้วย รึบ โยนเข้าไป ทิ้งให้หมด ล้อรถ ทิ้ง ชั้นวางอะไร ทิ้งไป ประตูรถ โอ้โห มีทั้งประตูรถ ทิ้งลงไปก่อน รถเข็น ปึ๊บ อย่าตกลงมา อย่า โต๊ะ โต๊ะไม้อะไรสักอย่าง อ่าฮะ อู้ ลูกค้ามาแล้ว เติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อน ปึ๊บ โอ้ ลูกค้าคนนี้เติมเยอะนะเนี่ย
I was worried I'd go over budget.
อ่าฮะ ปึ๊บ ถังขยะ ทิ้ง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  เอา ไม่ลงถัง ปึ๊บ ปึ๊บ ทิ้ง ทิ้ง เดี๋ยว มันบอกน้ำมันใกล้จะหมด น้ำมันใกล้จะหมดแล้วเหรอ อันนี้ไม้กวาดนะฮะ ซื้อมาก่อน น้ำมันใกล้จะหมด งั้นก็ ตอนนี้ราคาน้ำมัน ราคาเฉลี่ย เราขายอยู่ที่2 กำไรนิดหน่อยเอง เราเพิ่มราคาดีไหม เพิ่มเป็น6น่าสนใจ เพิ่มแป๊บ เป็น6นี่เป็น7ตั้งไปเลย แล้วดู เวลาเหรอ เอ๊ะ ตั้งปุ๊บ ขับรถหนีปั๊บ อะไรครับนี่ โธ่ ปรับราคานิดหน่อยเองนะ ปึ๊บ ทิ้งของก่อน ซื้อไม้กวาด เราซื้อไม้กวาดมาแล้วนี่ ฮะ เดี๋ยวก่อนซื้อ เก็บพวกนี้ทิ้งก่อน ไม่ไหว รกเกิน ปึ๊บ โอ้โห แผ่นอะไรก็ไม่รู้ ทิ้ง โอ้ มีลูกค้ามาด้วยนะ เราตั้งราคาสูงๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวลูกค้าจะมาถี่เกิน ตั้งต่ำ ลูกค้าจะมาถี่เกินนะ โอเค อย่าบอกนะ ราคาสูง แล้วไม่จอดคันนั้นน่ะ เห็นราคา ไม่ได้เลย คันนี้น่าจะ ลูกค้าน่าจะเงินเยอะนะ ปึ๊บ
Thanks a bunch.
แชะ โอเค ไม่ได้ตีบด้วย ตั้งสูงไปหรือเปล่า ถ้าลดเหลือ5 ลดเหลือ5แล้วนะ ลดเหลือ5เวลา คงไม่มีลูกค้ามานะ เก็บกวาดร้านต่อ โอ้โห ถังขยะตรงนี้ก็จะเต็มละ เรา มีรถเก็บขยะไหม เดี๋ยวต้องดูในคอมพิวเตอร์ รถเก็บขยะมีไหมเอ่ย นี่แผนที่โอเค แผนที่นะ แล้ว การจราจร กระดานราคาเอาปรับตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือ อะไรสักอย่าง เอาไว้ก่อน แต่ น้ำมันเราใกล้หมดนี่ เดี๋ยวสั่งน้ำมันเพิ่ม ลดค่าน้ำมัน ได้อยู่นะ กำไรนิดหน่อย เราเอากำไรนิดหน่อย <laughs> เราดูตรงนี้ นะลูกค้ามาอีกคันหนึ่ง ปึ๊บ โจะโอเคขอบคุณนะ
How much do I owe you?
ขอบคุณที่มาอุดหนุนปั๊มน้ำมัน แห่งนี้ที่ดูทรุดโทรมยังไงไม่รู้นะ เก็บขวดต่อ เดี๋ยวเก็บขยะรอบๆให้หมดก่อน ถังขยะเริ่มเน่าละ แมงวันตอม ปึ๊บ โอเค ล้อยาง ชึบ เย้ย ชึบ โอเค แล้วก็ ถุงขยะตรงนี้อีก เหลืออีก2ถุงตรงนั้นนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะฮะ รถน้ำมันมาพอดี ปึ๊บ อ่ะฮะ อีกอันหนึ่ง ชึบ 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 วางลง โอเค เดี๋ยวนี้ไม่น่ามี ถังแก๊ส ถังแก๊ส ทิ้งไป ข้ามาเติมน้ำมันแล้ว ปึ๊บ
Whoa, super.
โอเค น้ำมัน หมดพอดีเลย ปึ๊บ นี่ ใส่ในแท้ง แล้วก็ ขวดเนาะ เราซื้อไม้กวาดมาแล้ว เดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บ ไป ปึ๊บ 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 รอยเท้าเยอะเกิน ตรงนี้อีก โอเค สะอาดที่เรียบร้อย สั่งรถเก็บขยะ อ่ะฮะ ได้ บริการเก็บขยะ เอ๊ะ เด็กแสบ จะมาวาด ภาพกราฟิกบนฝาผนัง โอ้โห อะไรนี่ ไปไกลๆ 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 เฮ้ย แล้วไล่ยังไง ไล่ยังไง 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 เวรละ เวร ไป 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 เอาไม้ไปด้วยเลย ดูมัน มาพ่นสีกำแพงเฉย มันพ่นเขียนอะไรไว้บ้างนี่ โอ้โห ดีนะ เรายังไม่ได้ทำสีร้าน ปล่อยไว้ก่อน ก่อนอื่นเติมน้ำมัน ปึ๊บ
You amazing.
ชึบ โอเค รถเก็บขยะมาถึงแล้ว ดูซิขยะจะหายไปหมดหรือเปล่า โอ้ แต่แมงวันยังอยู่ อ่ะ ก่อนอื่น ซื้อลูกกลิ้งทาสีนั่นไง ลูกกลิ้งฟรี สีร้าน โอ้ ลูกค้ามา ปึ๊บ ขนาดเพิ่มราคาแล้วนะเนี่ย
That'll do it.
เรียบร้อย ไหนวันนี้ ดูราคาน้ำมันแป๊บ มีขึ้นมีลงหรือเปล่า ไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาทาสีกัน เอาร้านสีอะไรดี เดี๋ยว มี วิญญาณด้วยนะฮะ ทาสีอะไรดี เอาไว้ part หน้าดีกว่านะ ในการทำสีร้าน เดี๋ยว สำหรับ part นี้เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า part หน้านะ บ๊ายบายนะครับผม